เอารถมาจอดไว้กลางป่าเลยนะจ๊ะ เข้ากลางป่าเลย วันนี้เราขับรถยนต์เข้าโอ้ยสะเทือนเนาะ วันนี้เราขับรถยนต์เข้ากลางป่ากันเลย นี่มาจากพนมดงรักสองคน มาจากบุรีรัมย์สามคน หาคนด้วยค่ะวันนี้ ขับรถขับรถขับรถในป่า สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกบ่ ยี่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดสเตก็เข้าป่าคะนาเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มาหลายคนเนาะน้องเขาก็พาเข้าไปค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมกันเนาะจ้ะว่าเราจะได้เห็ดบ่เนาะจ้า สเตพอไข่ละโงกแล้วจ้าอันนี้ก็ไข่น้อยๆนี่ ไข่ใหญ่ ไข่ละโงกจ้า นี่ ละโงกจ้าพ่อละโงกอีกแล้ว หนึ่งดงเลย สามดอก สวยๆเลยจ้า จ้า เห็ดเอ่อหน้าหวานเห็ดผึ้งอะไรนะผึ้งช็อกโกแลตลูก เห็ดผึ้งช็อกโกแลตเป็นวันนี้เด้อ เดี๋ยวเขามาแก่ละ เห็ดเห็ดผึ้งเอียงเห็ดผึ้งหวานแหละเห็ดเขาเอิ้นเอียงบุเห็ดผึ้งช็อกโกแลตละมั้ง นี่ มาออกเป็นยืน เห็ดอันนี้ เป็นกอเลย เป็นกอนี่ เป็นกอกอเลย มือเลยจ้าเป็นกอแล้วนี่ นี่ นี่ ได้ละ เป็นหมูเลย สเตมาพอไข่ละโงกด้วยจ้ะหนึ่งไข่สองไข่สามไข่สี่ไข่ห้าไข่หกไข่บาด หกไข่วันนี้พี่น้อง เดี๋ยวสเตจะ ใส่ละมีด ปะมีดทิ้งไว้ใส่เนาะ งัดไข่ละโงกก่อน หกไข่ สองไข่ สามไข่โอ้ย สี่ไข่ห้าไข่ หกไข่ เห็นละโงกเหลืองบ่จ้าละโงกเหลืองพี่น้องเงาผู้เดือจากพุ่นเงาไหลตั้งแต่พุ่นมากแต่พุ่นเลยค่ะเดี๋ยวสเตสิไทยบึงตัวนี้เนาะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ่ะท้ายท้าย
สวยๆเลยจ้า สวยๆสวยๆ ไหลไปฮอดพุ่นเลยจ้าพุ่นน่ะพุ่นพี่น้องพุ่นพุ่นผู้ใดไข่ค่ะ ไข่ก็มี
ไปช่วยแม่
นี่นี่ค่ะสเตสิเปิดให้เบิ่งเด้อนี่
อันเนี้ยอันนี้กำลังไข่ไหนอันไหน
แม่นเห็นอยู่ นี่นี่อันนี้ก็ไข่อันนี้ไหลมาฮอดพี่เลยเด้อจ้าเด้อนี่พุ่น พุ่นพุ่นน่ะพี่น้องนี่ นี่ ยาวมาเลยค่ะ ยาวมาเลยยาวมาเลยวิป้าเปิดอันอุ้ยป้านี่ใครป้า นี่เด้นี่กำลังออกนี่แม่อุ้ย อุ้ยดิพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง พี่เฮ้ยเอาไปตัดไม้ออกตัดไม้ตัดไม้ออกนี่ งามครับงามครับคุณเคยเจอกันแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย งามแฮงงามแฮง
นี่ก็คือ
มันต้องเจออีกนะ นี่ อุ้ย อีดีตัวนี้ป้ามันต้องเปิดอีดีตัวนี้
ฮะ
มันต้องเปิดบดีดี
เดี๋ยวที่ว่าเถื่อปลากำลังหา ผมไม่รู้ก็เลยบ่เห็นสิ
อืม มันก็สิเห็นอยู่ดอกมันบาน แต่ก็สิเห็นในตัวบานแล้วบ่เห็นตูม สวยมากค่ะ สวยมากสวยมากเบิ่งสิมานับกันเด้อว่าได้จากดอกเลยพี่น้องเด้อ สวยมากจ้า สวยมากเลยสเตกำลังไล่เก็บไปเนาะจ้ะสเตกำลังถ่ายให้ให้พี่น้องเบิ่ง กำลังไล่ไปจ้ะ นี่ สวยๆค่ะสวยๆ โอ้ยขาหลุดขาเหียนไปเลย นี่สวยๆเลยจ้ะ นี่ สวยมาก กองไว้กองไว้กองไว้สเตเพิ่งเคยพอเลยพี่น้องเอ้ยลืมผ่อนไซไว้บ่หัน
เนาะ
ลืมผ่อนไซไว้อู้
โอ้เนาะ
ลืมผ่อนไซเด้ลืมผ่อนไซ
เดี๋ยวหมูเดียวเต็มป่าแค่นี้
หลงปลาได้พี่น้องหลงปลาแต่ว่าได้เห็ดจ้ะ
หลงป่าสองคน
หลงปลาอยู่สองคน หลงปลาอะไรหัวพ่อเห็ดใหญ่ ป๊าบ
ทำได้ไหม
ไป ให้พ่อนเก็บตัวบานไปแบ่งกันบานตูมนี่ นี่ค่ะ สวยสวยค่ะสวยมากเลย เยอะเลยจ้าเยอะมากเลยจ้า
เอาเก็บ เอ๊ะ
ว้ายดูยังไปสั่น งัดดากมัน
เอา ลูกบ้า
งั้นด่ามันก่อน
มันแน่นไงมันลากไม้ไง
ผงลง
เออเป็นเฮ็ดขี้หลายเนาะ
ไหนอะ
เมื่อกี้ลุงก็ได้ไปสองสามดอกมันติ
ไม่เอาตูดมันไปด้วยไหม
อืม
อ่ะ
ไม่เอาตูดมันไปด้วยไหม
ปูด
จ้าจ้า
พ่ออยู่แล้วพ่ออยากติ
นี่เลยเอาให้นิ่งๆเด้อ เห็ดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อวันนี้จะแต่เก็บเห็ดปวกเด้อจ้า เห็ดปวกขาใหญ่ๆ งามๆนี่ เอ้ย เอ้ย บานทะเลทะเลเลย อืม อุ้ยนี่ดอกหัก ป้าขยับมาใกล้ๆเลย นี่ นี่ เสร็จแล้วดิเสียดิ มันบอกมาที่นี่
เอ็งเดือเอ็งรับ
ดอกใหญ่ๆเลย
เอ็งรับเอ็งเดือ เอ็งเดือ เอ็งรับ เอ็งรับเอ็งเดือ
อุ้ยดอกใหญ่แห้งดอกใหญ่แห้ง
แต่เนาะ กดบนไหนเนาะสาวแต่บัดทีนี้เนาะ
ไม่ต้องกดพิมพ์ลงมาเลยไม่ต้อง ถ่ายมาเลยนี่ถ่ายมาพี่เลยถ่ายตะนุจิ้มมาเลยนี่ ถ่ายตามที่หนูจิ้มเลยนี่ ให้เบิ่งด้วยจ้ะเด้อ เออ
พอพอ
นี่ นี่กดเลยกดลงแดง
แดงๆตรงไหนเนาะอีหละ
ปวกจะเห็ดปวกกดเลยเด้อ จะเก็บจังใดดีก็ เห็ดจังใดก็ได้ตัวเห็ดข่อยข่อยพอแล้ว นอนเก็บก็ได้ตัว เห็ดข่อยเนาะ เห็นแล้ว นี่ ข่อยนอนเก็บก็ได้ตัว เฮ้ยไม่ต้องจิ้มเลย อืม โอ้ย ขาหลุดไปแล้ว อืม
มัน มันเฒ่า
มัน มาพอหลังเขาเน้อมกะเถาแน่ อืม เจ็บกองไว้แล้วนี่ เถากระสร้างมันเป็นเห็ดปวก มาพอมาพอกันยามเถาเนาะ จูนพูนจีนพีนมาเบิ่งอีกมามาเบิ่งมาอีก ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆ นี่ ขาเปื่อยไปด้วย โอ้ยอันนี้บ่แม่นตัวนี้เห็ดเบื่อนี่เบิ่งเบิ่ง ไอ้เบิ่งนี่ก็พอได้นั่น มาแล้วจ้าเต็มตะกร้าแล้วจ้า ปิดเลย พ่อเห็ดปวกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกเด้อเห็ดปวก นี่ อีกจุ่มหนึ่งพุ่นอีกจุ่มหนึ่งพุ่นสเตจิกีบแล้วเด้อ เออแล้วเนี่ย อึบ ใส่น้อมันนี่ เออหาคนแล้ว เห็ดปวก เอ้ย